สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็เริ่มจากเมื่อคืนนี้นะครับมีการแถลงนโยบายมีการทำ QE เพิ่มแล้วทำไมทองไม่ขึ้น ถ้าจากข่าวเนี่ย ก็มาดูกันว่าเมื่อคืนนะครับมีการ ประธานเฟดนะครับแชร์แมนเนี่ย คุณเจอโรมพาเวลเนี่ยเขาทำการอัดฉีดเงินนะครับหรือพูดง่ายว่าจะซื้อพันธบัตรเพิ่มนั่นแหละในวงเงิน 1.2 แสนล้านเหรียญนะครับ กลับไม่ได้ทำให้ทองขึ้นเลยหุ้นร่วงด้วยหุ้นร่วงนี่ 500-600 จุดเลยนะครับดาวโจนส์ก็มา สรุปกันนิดหนึ่ง เมื่อคืนนี้มีการคงอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมครับที่ 0 ถึง 0.25 นะครับแบบนี้แล้วมีการเพิ่มในเรื่องของการทำ QE ต่ออย่าเรียกว่าเพิ่มเลยทำต่อ จริงๆส่งผลบวกไงแต่ว่ามันไม่บวก เนื่องจากที่เขาลงเนี่ยมาจากปัจจัยนี้นะครับ flow เนี่ยเงินเนี่ยไหลเข้าไปในพันธบัตรพอไหลเข้าไปในพันธบัตรปุ๊บเนี่ยมาดูผลสะท้อนคือ yield หรือผลตอบแทนเนี่ยเขาลดลงพอเขาลดลงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยดอลแข็งเลยเพราะมีความต้องการมากไงพอดอลลาร์แข็งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ มันกดทองแต่ตอนที่แถลงเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเห็นอยู่พอดีนะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่มากไอ้เคลื่อนที่มากคือเหมือนรับรู้ข่าวไปก่อนหน้า ช่วง 3 ทุ่มกว่าโอ้โหทุบตุ่มต่ำตุ่มต่ำแล้วก็เหวี่ยงขึ้นด้วยเลยนะครับ คราวนี้ก็จะมาดูในส่วนของปัจจัยที่มีผลกระทบนะอีกตัวหนึ่งก็คือกองทุนครับ นี่เมื่อคืนกองทุน SPDR มีการขายออกมา 3.21 ตัน คงทองที่ระดับ 1,169.17 ตันค่อยๆขายลงมาเรื่อยๆพูดง่ายๆนะครับ ขยันจริง คืนนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจนะครับมีการประกาศ ช่วง 2 ทุ่มครึ่งฉะนั้นวันนี้ถ้าใครเทรดหรือลงทุนนะครับก็ต้องมาดูในช่วง 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยสำคัญ ในกรอบ 2 ทุ่มครึ่งก็จะมี Advanced GDP นะครับกับตัว Advanced GDP ตัวดัชนี นะครับ ที่ใส่กรอบสีเขียวไว้ให้เนี่ยคือคาดการณ์เนี่ยน่าจะส่งผลบวกนะครับต่อทองก็ตัวเลขเดิมใช่ไหมครับนี่อยู่ที่ 33.4% คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 4.2% เงี้ยมันน้อยไงถ้ามันน้อยเงี้ยโอกาสที่จะบวกต่อทองก็มีนะครับอย่างในตัวของดัชนีเนี่ย GDP เนี่ยตัวเนี้ยตัวเลขเดิมอยู่ที่ 3.5% แล้วเขาคาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 2.2 มันน้อยแบบนี้ส่งผลบวกนะครับคราวนี้ก็จะมาดูในส่วนของ job rate พูดง่ายๆ unemployment claim เนี่ยผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยตัวนี้เนี่ย ตัวเลขเดิมเนี่ยมีคนตกงานพูดง่ายๆนะครับประมาณ 900,000 ราย คราวนี้คนจะตกงานลดลงเขาคาดการณ์นะจากนักเศรษฐศาสตร์นะครับ ว่า มีคนมาขอใช้สิทธิ์เหลือแค่ 880,000 อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเศรษฐกิจดีขึ้นเหรออย่างนั้นก็ตัวเลขพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลบนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะข้ามเลยนะครับเพื่อเร็วนะคราวนี้จากผลสะท้อนเรื่องเกี่ยวกับเงินนะครับสักครู่นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับเงินเนี่ย พอ flow ไหลไปแล้วมันเกิด action อะไรกับบาทบ้านเราซึ่งค่าเงินบาทบ้านเราจะมีผลต่อทองคำแท่งและทองฟิวเจอร์นะครับเป็นแบบนี้ในภาพที่พี่เห็นภาพนี้จะเป็นกราฟค่าเงินบาทในรายวันนะครับนี่คือจุดต่ำสุด 29.7 นะครับ พอหล่นลงมา test ปุ๊บเนี่ยเขาขึ้นเนี่ยช่วงเนี้ยที่เราเจอกันอยู่เนี่ยมันช่วงต่ำไงที่เขาขึ้นไม่ได้อะแบบเนี้ยเพราะว่าเขาต้องเบรก 30.22 ขึ้นไปก่อนแล้วถ้าหากว่าเขาเบรกไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเคลื่อนที่อยู่แบบนี้แหละครับเพราะดูจุดสูงเนี่ยพอตีเส้น trend line แบบนี้นะครับพี่ลองตีดูนะแบบนี้ตีลงมาสัมผัสตั้งแต่2สัมผัสอ่ะ1 2อันเนี้ยก็อนุมานว่าจุดสูงไม่มีจุดสูงใหม่ไงแล้วเขาหลุดเห็นไหมเนี่ย แถวเนี้ยพอหลุดมันก็ทิ้งเลย ฉะนั้น จุดเปลี่ยนเทรนถ้าบาทจะอ่อนแนวต้าน 30.22 เนี่ยถือว่ามีนัยสำคัญเนี่ยเห็นไหม indicator เนี่ยพยายามปรับตัวขึ้นนะ ขึ้นจากพื้นเลยอ่ะโอ้โหเรียกพื้นเลยมันต่ำมากนะครับเพียงแต่ว่า RSI เนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นด้วยแบบเนี้ยพูดง่ายๆว่ามีตัวหนึ่งพยายามขึ้นแต่ตัวหนึ่งไม่ยืนยันอ่ะฉันไม่ขึ้นอ่ะอ้าวงั้นไม่ขึ้นก็ไม่ไปก็ตีออกข้าง นะครับคราวนี้ก็จะมาดูกรอบที่มันแคบเข้ามานะว่า แล้วช่วงเนี้ยค่าเงินบาทจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะครับมันก็มีวิธีคิดของมัน จาก100นะครับพี่นี่พี่ก็ลากขึ้นมาจุดต่ำขึ้นมาสูงนะครับอ้าวหล่นได้แค่นี้เอง จุดสูงนี่เห็นไหมครับเขาปรับตัวลงมาหมดแบบนี้มันขึ้นยากแบบนี้จุดต่ำก็เนี่ยพยายามปรับตัวยกขึ้นฉะนั้นแนวรับที่ให้ไว้ในช่วงวันนี้นะ อยู่ที่ 29.97 ครับ 29.83 เขาจะเคลื่อนที่ไม่เกินนี้หรอกค่าเงินบาทถ้าหากว่าบาทปรับตัวลงนี่คือบาทแข็งค่านะแข็งค่านี่ส่งผลลบต่อทองคำแท่งทันทีนะครับ แต่เนี่ยเมื่อคืนเห็นไหมเขาเทสต้านเนี่ย 30.03 แบบเนี้ย ยืนไม่ได้ไงเพราะนี่ถือว่าเป็นต้านถ้าฝ่าได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปบริเวณนี้ตัวเลขฟิโบนัชชีที่ 30.11 นะครับนี่เป็นแนวต้านต้องเบรกเท่านั้นฉะนั้นจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้แล้วแถม indicator สูงด้วยเนี่ยสูงๆแบบนี้ถ้าฝ่าไปไม่ได้ก็เดี๋ยวก็พักอีก มีแค่นี้สำหรับค่าเงินบาทกลับมาดูในส่วนของทองคำแท่ง 965 ในภาพนี้จะเป็นรายวัน พิจารณาดีๆนะครับจุดสูงเห็นไหมครับเนี่ยเขาเตี้ยลงมาหมดเลย เนี่ย แล้วอันนี้แหละน้องก๊อฟอันนี้เขาเรียกว่า whipsaw คือแนวโน้มมันลงเนี่ยลองดูนะเดี๋ยวสอนให้เนี่ยมันลงใช่ไหม ปึ๊บชนแล้วเด้ง เนี่ยในช่วงเนี้ยโอ้โหมันฝ่าแนวต้านอ่ะเนี่ยขึ้นแน่เลยเนี่ยแท่งเขียวเขียวเขียวเลยอย่างเงี้ยยืนยันซื้อเลยเนี่ยเห็นไหม 27,500 28,000 ฝ่าขึ้นมาได้เหมือนเช็คชื่อเลยปึ๊บ แท่งขึ้นเริ่มสั้นแท่งลงใหญ่โตมาก ลงอย่างเดียวเลย กลายเป็น กลับเข้าสู่แนวโน้มเดิม นะครับนี่คือรายวัน พอลากจุดต่ำสัมผัส1 2เห็นไหมในลงมาภาพนี้เป็นสามเหลี่ยม descending dead อ่ะโอ้โหชื่อก็บอกว่า dead เป็นสามเหลี่ยมขาลงนะครับถ้าหลุดก็นี่แบบนี้ ในภาพข้างล่างเป็น indicator นะครับเนี่ยจุดสูงเขาเตี้ยลงมาไม่ใช่เขาไม่ขึ้นนะจุดต่ำเขายกแล้วแต่มันไปได้แค่นี้เนี่ยเห็นไหม เริ่มม้วนลงมาอีกแล้ว อันนี้เป็นรายวันคราวนี้เราก็มาดูว่าแล้วถ้าเราจะวัดล่ะ ภาพนี้จะเป็นกราฟเปล่าๆที่พี่เห็นเลยที่เอาภาพนี้มาให้ดูเพื่อจะได้เห็น cycle เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นขึ้นพักขึ้นพักขึ้นคราวนี้จุดสูงมันเตี้ยลงมาแล้วเนี่ย indicator ขายด้วยเราก็มาใส่เครื่องมือ ฟึบเข้ามา ในภาพกราฟทอง965นะครับ วัดจากจุดสูงนี่ไอ้ขึ้นมาไม่คิดแล้วมาเอาปัจจุบัน ไอ้ที่หล่นลงมาเนี่ยทั้งชุดนี้เราพูดตั้งแต่คลิปก่อนๆหน้าเนาะว่ามันลึกอะพี่ถ้ามันหล่นลงมาลึกเนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นสูงๆไปแถวเนี้ยมันยากมากแล้ว ฉะนั้นที่ขึ้นแถวนี้มาได้เนี่ยเขาจะมีแนวต้าน 26,470 เลขกลมๆอ่ะ 26,500 วันนั้นขึ้นมา 26,550 ใช่ไหมครับ ครั้งเดียวเนี่ยลงเลย หลุดลงมาบริเวณ 26,180 มีต่ำกว่าด้วยนะแล้วดึงกลับเขาเคลื่อนที่ในกรอบนี้ไง จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านสำคัญไปแล้ว แนวต้านวันนี้เลยให้ไว้ที่ 26,180 26,470 และเนี่ยถือว่าเป็น แนวต้านสำคัญมากอ่ะ 26,710 เนี่ยแถวเนี้ยคือมันไม่เคยถึงเลยพี่ฉะนั้นราคาแถวนี้มันจะขึ้นมาให้เราออกนะอันนี้ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ คราวนี้มาแนวรับหล่นลงมาเนี่ยแนวรับถัดมาจะอยู่ที่ 25,960 นะในวันนี้ความเห็นส่วนตัวครับนะพี่ดูเดี๋ยวนี้ ไม่ให้สำคัญยังไงนะเทสมันไม่รู้กี่ครั้ง แนวรับถัดมาอยู่ที่ 25,700 เนี่ยวันนั้นเช็คเปี้ยงดึงเลย ฉะนั้น 25,700 หลุดไม่ได้ ถ้าหลุด 25,470 เลยครับโอ้โหน้องก๊อฟมันจะลึกขนาดนั้นนั่นเลย มันเคยลึกกว่านั้นอีกด้วยนะ ฉะนั้น 25,700 ไม่ควรหลุดถ้าหลุดก็ ลึกมากนะครับคราวนี้กลับมาดูในส่วนของกลุ่มร้านทองร้านจิวเวลรี่พี่ๆที่เทรดทองคำ94ตัวเปอร์เซ็นต์นะ จะมีแนวรับอยู่แถวนี้ นี่โซนนี้แนวรับ94ตัวจะอยู่ที่ 26,894 ครับถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดมาเนี่ยวงกลมนี้เลยเนี่ยจุดเนี้ย 26,625 บาท แล้วถ้ามันหลุดล่ะน้องก๊อฟโอ้หลุดนี่ละเนี่ยแถวนี้เลยเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ 26,386 บาทสำหรับทอง 94 ตัวนะครับ คราวนี้แนวต้านเนี่ยถ้าหล่นลงมาแถวนี้แล้วมันดึงขึ้นมาแนวต้านจะอยู่ที่ 27,122 เนี่ยบนนี้เนี่ยบนนี้เลยนี่คือแนวต้าน แล้วก็ 27,422 นะครับ ก็มีแนวต้านถัดไป ถือว่าสำคัญแล้ว เพราะวันนั้นขึ้นมา 27,400 กว่าไม่ถึง 500 ด้วยทิ้งเลยใหญ่โตมากวันนั้นนะครับโซนเนี้ย ฉะนั้นแนวต้านที่ top เลยคือ 27,671 บาท ยากมากเป็นไปได้นะแต่ยากยากเลยนะครับ indicator ต่ำเนี่ยผมอยากจะสื่อถึงพี่ๆเรื่องนี้มากเลย indicator มันต่ำมากพี่เห็นไหมครับ เมื่อคืนนี้หล่นลงมาถึงมีคนได้ซื้อถูกไงเพราะมันต่ำมาก ต่ำมากๆมันต้องเด้ง เวลาต่ำๆมันไล่ short ไม่ได้ แต่ถามว่าอ้าวอย่างนี้พี่ก็ซื้อแต่ครับโอ้โหซื้อก็ซื้อถูกๆหน่อย เพราะจุดสูงมันเตี้ยลงมาหมด โอกาสซื้อแล้วมันตื่นเต้นต้องใช้คำนี้มันตื่นเต้นนะ คือถ้าซื้อถูกตามแนวรับแล้วพี่กำไรพี่ปิดเลยครับพี่50 บาท 70 บาท 100พี่กำไรพี่ปิดเลย เพราะอย่าลืมว่าทองคำแท่งมีต้นทุน ส่วนต่าง 50 บาท 100แล้วแต่ที่ นะครับ อันนี้ก็ไม่เจาะลึกนะ คราวนี้ก็ไปดูในส่วนของ GO เนี่ยไม่อิงค่าเงินบาท จุดสูงต่ำลง อันนี้ GO นี้เป็นรายวัน จุดสูงเนี่ยพี่ดูนะครับ มันเตี้ยลงมาหมดเลย แท่งนี้แดงแดงแดงนั้น และชุดนี้ทั้งชุดเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูกันว่าในชุดนี้แหละมันเท่าไหร่ นะครับ จุดสูงเตี้ยลง จุดต่ำยกขึ้นเป็นสามเหลี่ยม descending สามเหลี่ยมขาลง จำง่ายๆ เนี่ย ข้างล่างมันจะขนานขนานหน่อย ข้างบนมันก็เฉียงเฉียงลง มันฝ่าไม่ได้ เห็นไหม มีการ cross กันลงด้วยเนี่ย ไม่อยากพูด dead cross เนี่ย dead cross เปี้ยง นะครับ คราวนี้ก็มาดูเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นลาย 4 ชั่วโมง วัดจากแถวนี้เลยนะครับ ขึ้นปึ๊บ เห็นไหม จุดสูงมันน้อยอ่ะ เนี่ยวัดอย่างเงี้ยดูเดี๋ยวจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยมันขึ้นได้นิดเดียวเองอ่ะ โอกาสที่มันจะลงมีนะ ระวังด้วยนะ ก็ใส่เครื่องมือจะเป็นแบบนี้ สำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลย ภาพนี้นะครับ ใช้เครื่องมือทางคณิตศาสตร์เรียกว่าฟิโบนัชชี เรียกหล่อๆไปงั้นนะครับ ตีจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน 100ขึ้นมา0เห็นไหม พักลงมา มันเคยพักลึกไง แล้วตีเนี่ย ดูเดี๋ยวออกด้านข้างเลย ฉะนั้น GO ในราย 4 ชั่วโมง เอาง่ายๆ ภายในวันนี้ดีกว่า เขามีแนวรับสำคัญเนี่ย อยู่โซนเนี่ยเคยเกาะแกะกันแถวนี้เนี่ย 1,829 นะครับ ถ้าไม่หลุดมันก็เด้ง แต่ถ้าหลุดแหละน้องก๊อฟก็มีแนวรับถัดไป 1,813 เนี่ย สำคัญนะ 1,813 เนี่ยพี่ดูเด็ เพราะเขาไม่เคยหลุดเนี่ยพอมันหลุดตอนนั้นนะมันหลุดเปี้ยงข้างล่างนู่น 1,794 ถึงต่ำกว่านะบอกก่อนถ้าหลุดเนี่ยลึกนะ ฉะนั้นให้ความสำคัญมาก สำคัญตั้งแต่ 1,829 แล้ว ถ้าเกิดหล่นลงมาเนี่ยแล้วมันเด้งกลับพี่กำไรกรอบแคบๆเนี่ยแนวต้าน 1,845 เห็นใช่ไหมครับว่าหล่นลงมาแล้วมันเด้งน้อย พอมันฝ่าแหละมันฝ่าก็ต้านถัดไป 1,868 ถึง 1,891 ตัวเนี้ยยาก ยากมาก indicator เนี่ยพี่ลองดูภาพนี้นะ เขาหล่นใช่ไหมครับ จุดสูงเตี้ยลงไม่มี high ใหม่ พักเด้ง นิดเดียว ลงต่อ เด้งนิดเดียว เนี่ย แต่มันต่ำไง โอกาสที่เขาจะขึ้นก่อน แล้วพักมันเป็นไปได้ พอพักเสร็จเนี่ยโซนเนี้ยพี่ลองดูเลยว่าราคาอยู่แถวไหน ถ้าพักต่ำๆเนี่ยก็เตรียมซื้อจากตรงนี้ฟึบ แค่นั้น นะครับ นี่คือ GO คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Future นะครับ ถือได้ 2 เดือนนะครับ อิงค่าเงินบาทในภาพเป็นรายวัน ตีจากจุดสูงลงมาข้างล่าง เป็น trend line ง่ายๆ สัมผัส 1 1 2 3 4 ชุดนี้ในภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า whipsaw คือมันเวอร์เอางี้ดีกว่า เป็นแนวโน้มลงถูกไหม แล้วเนี่ยโอ้โหน้องก๊อฟแท่งใหญ่มาก เขียวๆแบบเนี้ย พี่ว่าขึ้นแน่เลย เออผมก็ว่าขึ้นพี่ แต่พอมันขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย โอ้โห เหมือนแบบเช็คชื่อ รู้ว่าเราเข้าแล้วไง แล้วมันทิ้งเลยดู โอ้โห แท่งใหญ่โตมาก หล่นลงมาข้างล่าง ตีเส้นข้างล่างนะครับ สัมผัส 1 2 3 4 จะหลุดด้วย ถ้าจะหลุดแบบนี้ก็มาดู indicator มันจะลงจริงไหม เห็นไหม จุดสูงเตี้ยลง จุดต่ำยกขึ้น เขาขึ้นแล้วนะ แต่มันขึ้นได้เท่านี้ เนี่ยมันขึ้นน้อยอ่ะ แล้วมันจะมีโอกาสฝ่าได้ไหม ต้องมาดูสั้นกว่านี้ ในภาพเห็นไหมขึ้นแล้วมีพักเนี่ย เราจะวัดกันที่ชุดแบบนี้ ว่า จะหลุดไหม หรือจะขึ้นต่อแบบนี้ วัดขึ้นมาโดยเครื่องมือคณิตศาสตร์ฟิโบนัชชีลากขึ้น ทิ้งลึก เนี่ยลึกนะ 26140 เนี่ยแนวรับที่ให้ไว้เนี่ยสำคัญมากนะครับพี่ ที่บอกว่าสำคัญเพราะเขาไม่เคยหลุดเนี่ยไม่หลุดเด้ง ไม่หลุดเด้ง โอ้โห เด้งในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ฉะนั้นเวลาแนวรับ ถ้าคนชอบซื้อ ก็มันเป็นแนวรับก็ซื้อ เด้งขึ้นมากำไรก็ขาย แต่อย่าไล่ราคา เพราะถ้าเด้งแล้วพี่ไปไล่ซื้อ พี่ลองดูภาพนี้ให้ดีนะครับ จุดสูงมันเตี้ยลง โห ขึ้นชัวร์เลยน้องก๊อฟบอกไว้ ซื้อปุ๊บมันพัก สงสัยพี่ไม่ถูกโฉลกไม่ใช่นะ คือไปไล่ราคาไง มันไม่ควรไล่เนี่ยกรอบเนี้ย แนวรับ 26140 ถ้าหล่นลงมาก็ 25,930 เนี่ยโซนนี้เนี่ยแนวรับเลย ถ้าหลุดอีกก็ 25,690 ทุกอย่างว่าด้วยสมการตัวเลขก็ไม่ได้คิดเอง มีคนคิดให้แล้ว ผมอ่านให้พี่ฟัง โดยผมใช้เครื่องมือเป็นเท่านั้นเองนะครับ แนวต้าน 26,340 แถวนี้มีนัยสำคัญมาก เพราะฝ่าไปได้เห็นไหมครับในเวลาที่เขาฝ่า เขาก็วิ่งหา 26,630 แต่เขาไม่เคยถึงแนวต้าน 26,920 ข้างบนนี้เลย ไม่เคยเลย ฉะนั้น 26,630 เนี่ย ยากแล้ว ชุดเนี้ย ถ้าถึงมันก็มีแนวคิดอยู่ 2 อย่าง จะซื้อเหรอ แต่ต้องไปออกแถวนี้นะ แล้วมันถึงไหมเนี่ย อย่างนั้นถ้ามาถึง ถ้ามีกำไรอยู่ขายดีไหม ลองมองมุมกลับกันนะ ขายดีกว่า ถ้าขึ้นมาเนาะ มาดู indicator เนี่ยพี่มันเตี้ยลงหมดเลย แต่ว่าตรงนี้มันต่ำ เวลาที่มันต่ำๆแบบเนี้ย เนี่ยพี่ดูเห็นไหม เวลามันต่ำๆเนี่ย มันชอบขึ้นขึ้นยึกยึกยักยักเนี่ย แล้วมันก็ขึ้น เนี่ยเห็นไหมขึ้น แต่ว่ามันขึ้นได้แค่นี้ไง และทิ้ง อันเนี้ยถึงหรือเปล่าล่ะ ถ้าถึงแล้วฝ่าไม่ได้อะก็ให้ระวังนะครับ นี่คือ Gold Future Series G ในภาพนี้จะเป็น Spot Gold นะครับ ชุดนี้เป็นราย 4 ชั่วโมง ให้ดูภาพเปล่าๆ เพื่อให้รู้ว่าเขาเคยขึ้นแบบนี้โอ้ยเหมือน Head and Shoulder Pattern เลยน้องก๊อฟ มันต้องลงนะเนี่ย โอ้โห Head and Shoulder ยกแขนแบบชโยอ่ะ ยกเปี้ยง ไม่ใช่ละ เบรกขึ้นต่อเลย ในทางเทคนิคเป็นแบบนี้ แสดงว่าขึ้นแล้วพักตัวน้อยขึ้น พักตัวนิดเดียว แต่ครั้งเนี้ยมันแรงมาก มันหล่นลงมา แล้วก็ขึ้นได้นิดหน่อย หล่นลงมาขึ้นได้นิดหน่อย หล่นลงมาแบบเนี้ย ฉะนั้นขึ้นชุดนี้โอกาสที่มันจะลงลึกหรือไม่ลึกก็ได้ คราวนี้เราก็จะมาดูกันลึกไม่ลึก ถ้าหลุดอันเนี้ยก็ลึกแบบนี้ ในภาพนี้จะใส่เป็นสมการตัวเลขวัดให้2แบบ พูดเหมือนเมื่อวานเลยนะวัด 100 ขึ้นมา 0 พักลึกอ่ะ 78.6% น่ะ ที่ 1,805 ถึง 1,801 พูดง่ายๆว่าเขาหล่นลงมาลึกพี่ เกือบหลุดอ่ะ 1,800 การที่เกือบหลุดแบบเนี้ย จะหวังให้ขึ้นมาบริเวณ 1,000 เท่าไหร่เนี่ย 960 59 อีก โห มันไม่ง่ายแล้วไง มันลึกไง พอมันลึกแบบเนี้ยในทางเทคนิคเขาเรียกว่ามันเกิด flat เนี่ยมันไม่หลุดเนี่ยมันเป็น flat ถ้าเป็น flat มันจะไม่ขึ้นแบบเบรกหรอกพี่นะครับ ด้วยพฤติกรรม คราวนี้เขาเริ่มขึ้นมาโซนจาก ขึ้น 60 เหรียญนะพูดง่ายๆจาก 1801 ขึ้นมาแถว 60 กว่าเนี่ยอุ้ยน้องก๊อฟมันขึ้นจริงหรือเปล่ามาวัดพร้อมกันเลย สีฟ้าเนี่ยวัดจาก100นะลงมา0เด้งเท่าไหร่ 38.2% เอง ขึ้นยังไม่ครึ่งหนึ่งเลยฉะนั้น 1,880 เนี่ยมันยากมันยากที่จะถึงอ่ะ แล้วแถมจุดสูงมันเตี้ยลงพี่เห็นใช่ไหมครับโอ้โหแท่งเทียนอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย50วัน 50 วันซื้อขายนะครับ เขาฝ่าไม่ได้ฉะนั้น 1,855 เมื่อวานเราคุยกันไว้ใช่ไหมว่าโหพี่วันนี้ถ้าไม่เจอ55เนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยยากเจอข้างล่างมากกว่า นะครับ เขาฝ่าไม่ได้อะก๊อฟก็ไม่ได้บอกเองนะก๊อฟก็แค่อ่านตัวเลขพวกนี้ให้พี่ๆฟังว่าเขาอะกำลังบอกว่ายังไง อ่านมา12 ปีแล้วอะกว่าแล้วด้วยวันละ14 ชั่วโมง16 ชั่วโมงครับเป็นอาชีพนะครับ เขาฝ่าไม่ได้ผมก็เลยมาอ่านให้พี่ฟังเนี่ยแบบนี้มันก็มีแนวรับ 1,838 เนี่ยสำคัญมากเลยหลุดไหมล่ะ ถ้าหลุดก็จะมีแนวรับถัดไป 1,821 ชุดนี้เห็นไหมเนี่ยพอหลุดเนี่ยปุ๊บ แถวนี้เลย แล้วถ้าหลุดแล้วน้องก๊อฟก็ประมาณ 1,800 โซนเนี่ย หลุดไม่ได้เลยนะ เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเลยนะพี่เนี่ยถ้าหลุดเนี่ยพี่ดูเลยเนี่ยถ้าหลุด โอ้โห30ถึงเกือบเกือบ50เหรียญนะครับถ้าหลุด ก็ไปทัวร์กันข้างล่าง ชอบซื้อถูกก็ค่อยๆซื้อ เด้งก็ขาย ทุกการลงมีการขึ้นพี่ฉะนั้นแนวต้าน 1,855 เนี่ย สูงและจากแนวรับด้วยนะเป็นแนวต้าน แนวต้านสำคัญ 1,861 เพราะว่ามันเป็น แนวต้านทางฟิโบนัชชีนะ 1,875 จุดสูงเดิม ถือว่ามีนัยสำคัญแล้วเพราะจุดสูงมันเตี้ยลงหมด มันจะไปบอกว่าแนวต้านประมาณ 1,915 เหรียญครับพี่โอ้โหมันจะถึงไหมอ่ะมันก็เอามาเล่นไม่ได้เลยแบบนี้ใช่ไหม indicator มันต่ำให้ไว้2แบบ เผื่อว่าใครถนัดไม่เหมือนกันคนที่ถนัด stochastic เพราะว่าพี่เทรดในทองมันเร็วใช่ไหมก็ใช้เครื่องมือเร็วๆหน่อย เนี่ยมันต่ำ แล้วก็มันขึ้นได้แค่นี้แหละแล้วก็พักลงมาอีกเพราะจุดสูงก็เตี้ยลงมาหมดเลยนี่คือสัญญาณขายครับแต่ว่ามันต่ำๆพี่ต้องระวังเพราะเมื่อคืนเนี่ยพี่เจอกันไปแล้ว RSI เนี่ยเป็นสัญญาณขายชัดเจน แนวโน้มก็มีโอกาสลงต่อแต่ว่าในทุกการลงมีขึ้นนะครับสิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆเลยคือถูกๆพี่ค่อยซื้อ แพงๆก็เอาออกมาขาย นะครับส่วนใครที่ติดแบบไหนอยู่ก็ทักมาถามก็ได้ครับพี่แล้วเดี๋ยวจะแนะนำให้ส่วนตัดสินใจเป็นเรื่องของเจ้าของเงินล้วนๆวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ความรู้เรียนทันกันนะครับพี่ทุกอย่างต้องผ่านการฝึกฝนหมด โชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ